สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับผมวันนี้ครับก็ มายืดข้อเหวี่ยงให้ลูกค้าครับผมรีวิวงานยืดข้อเหวี่ยงครับ ลูกค้าส่งมานะครับของถึงเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังจัดให้อยู่นะครับผมคาดว่าพรุ่งนี้ก็เสร็จพร้อมส่งแล้วนะครับลูกค้าโอนเงินมาแล้วชุดนี้ ครับล้วงให้ครับห่วงเนียนๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับห่วงใกล้จะเข้าได้แล้วนะครับผม นะครับปรับแต่งสเกลก่อนนะครับอีกจุดเดียวนะครับผมก็ เอาห่วงเข้าได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูการล้วงห่วงไปพร้อมๆกันครับผม นอกจากล้วงห่วงแล้วนะครับทางร้านยังรับล้วงคาบูด้วยนะครับผมล้วงบ่าวาล์วล้วงแข้งล้วงฝาสูบล้วงเสื้อสูบด้วยนะครับ ก็ งานฝานะครับผมกำลังจัดให้ตามคิวเลยนะครับผม ใช้เวลาทำหนึ่งถึงสองวันเสร็จพร้อมเสิร์ฟนะครับไม่นานนะครับผม ตีปอกนะครับตีปอกคว้านนะครับ เสื้อนะครับผมนี่ก็ สี่จังหวะนะครับล้วงไว้นะครับ ตีปอกชุดนี้เสร็จหมดเลยนะครับนู่นก็กำลังเสร็จแล้วนะครับผม สองจังหวะสี่จังหวะนะครับเทหน้าโนวาแดดรับหมดนะครับตัวนี้ก็แดดนะครับปอกหนาพิเศษเลยนะครับลูกห้าเก้าปอกหกหกหกเจ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปดูที่การล้วงข้อต่อครับ นี่ครับผมใส่ใจให้ทุกรายละเอียดครับลูกค้านะครับ อันนี้เป็นห่วงข้อเหวี่ยงนะครับเหนียวเหนียวแน่นๆเลย ตัวนี้สามมิลใส่ห่วงนะครับผม เอาไว้ใช้ทนทนเลยนะครับ สามมิลใส่ห่วงนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยววัดอีกหนึ่งครั้งครับผม ยังไม่ได้นะครับผม ขาดดีกว่าเกินครับ ตัวนี้จุดเก้านะครับผมเหลืออีกหนึ่งจุดนะครับผม ก็จะเข้าได้แล้วนะครับสองจุดไปเลยพี่ ห่วงน่าจะโตจุดหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ล้วงเสร็จปาดอัดให้เลยจริงด้วยจุดประมาณจุด จุดห้านะครับ นี่เลยเลขศูนย์มา จุดศูนย์ห้า ก็ล้วงไว้ตึงๆอัดเข้านะครับ ล้วงข้างหนึ่งก็ไม่เกินยี่สิบนาทีครับ แล้วออกไปเชื่อมแล้วก็ล้วงอีกนะครับ ตัวหนึ่งก็ทำชั่วโมงสองชั่วโมงเหมือนกันครับผมตั้งศูนย์ไลฟ์เสร็จเลยนะครับ ถ้าครอบถ่วงก็ ใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็ล้วงยืดนะครับน้ำมันขึ้นทางเดิมก้านเดิมนะครับ ใกล้สุดแล้วครับ อ่าสุดแล้วครับผม เราก็รอเครื่องหยุดก่อนนะครับเอามีดออกทางช่องว่างนะครับผมจะได้ไม่โดนชิ้นงานนะครับ อ่านี่ครับ ก็ลองห่วงนะครับผม อ่านี่ก็เกือบได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือเนี่ยตึงๆนะครับ อัดเข้าครับ ตอกเบาๆครับ เข้าเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นงาน ข้อเหวี่ยงนะครับผมเนี่ยล้วงให้เนียนๆเลยนะครับ ตั้งศูนย์แน่นนิ่งเนียนแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าล้วงเนียนๆแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวเราต้องไปอัดเข้าต่อนะครับผม มันจะ เดี๋ยวลองวัดก่อนสักหนึ่งรอบครับมันจะตึงอยู่ประมาณ จุดหนึ่งแล้วครับผม นะไม่ถึงจุดครึ่งจุดนะจุดหนึ่งก็เยอะไปนะครับ เนี่ยครับ ก็อยู่ประมาณเก้าสิบนะครับผม ห่วงศูนย์ห้านะครับผมอันนี้ก็เกือบประมาณจุดครึ่งเลยนะครับต่ออีกครับผม เอาให้ชัวร์ครับเอาให้ชัวร์ ไม่ชัวร์ไม่เอาครับ <laughs> เพราะว่าเวลาทำแล้วนะครับเอาออกมา เชื่อมอะไรแล้วนะครับมันจะได้ไม่บิดศูนย์จะได้อยู่ที่เดิมนะครับรถจะได้ท้ายแรงๆนะครับ ศูนย์ก็ สั่งได้นะครับผม จะเอาแบบไหนนะครับ จะเอาเยื้องหน้าเยื้องหลังสั่งกันมานะครับผม จัดให้ตามสั่งทุกแบบนะครับ ก็หลายคนอยากเห็นวิธีการทำข้อเหวี่ยงนะครับ รถคงรถแข่งผมนะครับผมนี่ทำเองหมดเลยนะครับผม อ่าข้อที่ร้านนะครับคันนี้ก็ได้แชมป์มานะครับ สิบฝาสนามแล้วนะครับที่หนึ่งนะครับผมก็ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ออกแข่งเลยงานอะไรเยอะนะครับ หยุดแข่งไปสองสนามแล้วนะครับผม พอเพิ่งจะเริ่มทำออกแข่งอีกนะครับ มาพัฒนางานอะไรให้ลูกค้าอยู่นะครับ ข้อเหวี่ยงทุกตัวนะครับผมถอดแบบมาจากรถแข่งเลยนะครับ อ่าใส่แล้ววิ่งยังไงก็จัดอย่างนั้นให้ลูกค้าเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราทำอะไรไปเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ย เราทำจริงเทสจริงนะครับทำจริงใช้จริงนะครับผม อ่าไม่ใช่ว่า ของตัวเองไปซื้อที่หนึ่งมาใส่นะครับแล้วอะไรลูกค้าส่งมาทำวิ่งไม่เหมือนให้คำตอบไม่ได้อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เราทำจริงใช้จริงเทสจริงนะครับผม เวลาลูกค้าไปครับก็ต้องวิ่งนะครับผมถ้าวิ่งไม่ได้ก็ต้องมีคำปรึกษาให้ลูกค้าแหละว่าทำไมถึงวิ่งไม่ได้อะนะครับถ้าทำเหมือนกันมันก็ต้องวิ่งใกล้เคียงกันแหละไม่หนีกันหรอกนะครับ อย่างตัวเนี้ยศูนย์อะนะครับ ผมนะครับใช้ศูนย์เดิม standard เลยนะครับผมเนี่ยใช้ศูนย์เดิม standard นะครับส่วนลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ไฟอ่อนไฟแก่นะครับ มันสามารถบิดข้อเหวี่ยงเดินหน้าถอยหลังได้โดยที่ศูนย์ช่วงชักเนี่ยเท่าเดิมนะช่วงชักเท่าเดิมขึ้นลงอ่ะแต่ว่าลูกค้าอยากได้ไฟแก่ใช่ไหมนะครับบิดห่วงมาหน้าเลยนะครับห่วงก็ไปหล่นอยู่ข้างล่างแล้วนะครับผมอันเนี้ยข้อเหวี่ยงเนี่ยมันก็ไปก่อนแล้วนะครับไฟมันไฟมันก็แบบว่าจะมาที่หลังนะครับก็ได้หรือลูกค้าจะเอาเยื้องถอยหลังให้ไฟจุดก่อนแก่เข้าไปอีกนะครับผมลูกสูบยังขึ้นไม่ถึงไฟจุดแล้วมันก็ทำได้นะครับตัวข้อเหวี่ยงเนี่ยมีความสำคัญมากครับลูกค้า ว่าจะวิ่งไม่วิ่งนะครับก็อยู่ที่การยืดตัวนี้ด้วยแต่ผมเนี่ยจะยืดไซส์เดิม standard ดีที่สุดเลยนะครับศูนย์เดิมแต่เพิ่มช่วงชักแล้วก็ไปปรับจูนกล่องกันนะครับผม